มา เอาจริงนะครับสำหรับงูจงอาง อาจารย์วิชาเล็ก วางหางครับเดินมาด้านหน้า ดูครับ อาจารย์วิชาเล็กก้มหน้าเข้าไปหา ว่าไงครับก้มหน้าเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่ง ก้มหน้าเข้าไปหาหลอกล่อไปหวาชกมา อันตรายครับงูสายพันธุ์นี้กัดแล้วไม่ยอมปล่อย กัดคนเราได้108คนนะครับตอนนั้นพิษหนึ่งตัว อาจารย์วิชาเล็กสะกิดหลังชกมา ตาชกมาอ้าวพอแล้วครับ อาจารย์สมชัย ชกมา ต่อยขวา อาจารย์สมชัยจะกิดหลังเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่ง แต่มาเตี้ยชกมาระวังด้วยครับ เอาจริงครับสลับงูจงอาง ว่าไงครับ เอามือหลอกล่อเข้าไปหาชกมา เอาจริงครับอาจารย์สมชัยจะกรีดหลังไว้อีกครั้งหนึ่งแต่มาที่ลำตัวตบแต่ ต่อย แย่เท้าหลอกล่อ สับเท้าหลอกล่อเข้าไปหา ตา ชกมา อาจารย์สมชัยสับเท้าหลอกล่อ ว่าไงครับแย่เท้าเข้าไปหา ตามาที่ลำตัว แตะหลัง อาจารย์สมชัยจะกรีดหลังเข้าไปหาตาชกมา จะชกดีแต่งูตัวนี้แหมอาจารย์สมชัยเอามือหลอกล่อเข้าไปหาแย่ขวา ตบหลัง ว่าไงชกมา ตาชกมาไม่โดนครับ อาจารย์สมชัยลุกขึ้นมาครับเดินมารอบๆแย่ขวา ระวังด้วยครับไปขวา เราเล่นแบบเชิงอนุรักษ์นะครับ ระวังด้วยครับอาจารย์สมชัยแตะหลังเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่งแตะ ต่อย ชกมา อีกครั้งหนึ่งแตะ ต่อยตบชกมาอ้าว